ครับ นี่อยู่กับช่องชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับอันนี้พามาดู ทะเลทอง คันนี้นะครับ อือหือ คันนี้ราคาหกแสนนะครับได้เครื่องใหญ่ครับเครื่องสามร้อยนะครับเครื่องนอกด้วย นะครับปั๊มแฝดนะครับคันนี้โอ้โหโล่งมากเลยนะครับ คันนี้รถสี่ปีนะครับแค่ว่ามันจอดนานนะครับ นี่ครับ ปั๊มแฝดนะครับผม แบรนด์ของทะเลทองนะครับ เครื่องก็ไม่ค่อยเยิ้มนะครับเครื่องนอก สภาพนะครับ อืมราคาหกแสนครับคันนี้น่าติดตาม นะครับผม สวยนะครับคันนี้คันนี้อุ้มสองประมาณสองตันมั้งครับ นี่น่าเป็นตัวกลางครับ ทั้งเรือล่างก็สาม หกเก้าสิบเอ็ดลูกครับ ตัวเดินสิบสองครับตัวเมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดนะครับ อมบนสองครับนี่ครับแบรนด์ทะเลทองครับ จะมีชื่อทะเลทองติดไว้ตรงก้อนนะครับ โซ่ก็น่าสี่สิบแปดข้อนะครับ โซ่ใหม่ครับก็นำสิบหกนะครับตัวนี้ เอานำสิบหกนิ้วครับ อืมน่าติดตามหม้อน้ำหม้อออยก็ สวยครับไม่น่ารั่วนะครับนี่ครับ โครงสร้างก็ดูแลง่ายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สามครับก็พร้อมใช้งานนะครับ ระบบสายพาน นี่ก็ค่อยๆให้เฮียแกเปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับหม้อลมเลดนะครับผมอืม คันนี้ก็คานสวยนะครับคานใหญ่ด้วยนะครับนี่คานช่วงล่าง ช่วงล่างคานใหญ่ครับ นี่ครับผม ระบบสายพานก็ดูโล่งดีครับ ระบบ control นะครับ ไม่มีแบตนะไว้ติดเครื่องให้ดูครับนี่ก็เป็นเลดครับ นี่ตู้ห้าฟุตนะครับ ตู้ห้าฟุตปากเกี่ยวสองเมตรแปดสิบ สองเมตรเก้าสิบประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเกี่ยวดันนะครับ พวก แก้มข้างปากก็ยังดีครับนี่ครับ สวยนะครับคันนี้เป็นระบบสายพานปั่นหน้านะครับไม่ได้มีมอเตอร์เหมือนสองคันนู้นนะครับ พวก เอ่อพวกเสาคอเสาอะไรก็ ดีนะครับ อืมคันนี้ก็น่าเล่นนะครับ นี่ครับ ถือว่าเอาขีสภาพสวยอยู่นะครับ ได้เครื่องใหญ่ครับเครื่องสามร้อยนะครับ สุดยอด จริงๆนะครับอันนี้ นี่ครับบนเป็นเลสนะครับผม ท่อแทงข้างครับ นี่นะนี่ครับ มันสุดยอดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สามครับ นี่โซ่ก็น่าจะเป็นโซ่สี่แปดข้อไปแท็กแปดสิบครับ เครื่องสามร้อยนะครับญี่ปุ่นนะครับเครื่องญี่ปุ่นแท้เดี๋ยวผมให้ดูโลโก้นะครับ เดี๋ยวในละเพจ นี่นะครับเพจ นี่ครับเพจเฮียแกถอดไอ้นี่ออกไปไหนไม่รู้นะครับเนี่ย แบตก็ไม่มีนะครับเพราะว่าแกกลัวคนขโมยครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็แกจะเอาใส่ให้นะครับถ้ามีคนสนใจนะครับเนี่ย เป็นเลสนะครับ ใบใบตบเป็นใบแท็กนะครับผม สวยนะครับสวย เป็นมอเตอร์ไปข้าวนะครับ อืมตอหม้อใหญ่ครับไม่รั่วนะครับ ท่อไปข้าวน่าจะเป็นหน้าเก้าหน้าสิบนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ไปข้าวไวนะครับท่อใหญ่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวแล้วครับสวัสดี